Robbie, yeah! That's good.
นะผมมาต่อกันเลยฮะหลังจากเมื่อ part แรกทีนี้ก็มา part 2แล้วนะผมนะต้องสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะก็อยู่ผมนาย Feeling แล้วก็เหมือนเดิมนะ มากันใน The Walking Dead Survival Instinct น่าจะประมาณนี้ชื่อ และนี่คืออะไร sniper หรือยังไง อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะ ไม่เราย้ายไปได้ไหม transfer รู้สึกว่า daily แต่ถ้า U V E อ๋อ นี่คือ พวกพาหนะของเราใช่ไหมด้านขวา ส่วนด้านซ้ายนี่คืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ เอาน้ำมันแก๊ส ขวดทำอะไรได้บ้างตะลึงตะลึงอีกแล้วนะผมเวลาเล่นเกมเราต้องเปิด Facebook ตลอดไม่รู้เป็นไรเอามีดไปนะฮะ Stay the car อยู่ที่รถ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไอ้นี่มันทำอะไรได้มั่งอะNo weapon ไม่มีอาวุธ เราให้อาวุธมันได้ไหม ให้อาวุธมันได้นี่ ซื้อแทงนี่คือเรื่องอาชีพโอ้ยหมายร่วง โทษนี่คือเราต้องเลือกหน้าที่มันมาให้มันไปทำอะไรดีฮะ Stay the car อยู่ที่รถ หากระสุน หาอาหาร หาพวกเชื้อเพลิง พวกน้ำมันอะไรอย่างงี้ก็ ให้มันไปหานี่ดีกว่าฮะ หาเชื้อเพลิง โอเค ส่วนเรา ก็จะไปทำอะไรนะ <laughs> ไม่รู้ ช่างแม่ง เล่นแม่งเลย นะ
No driving through that. We're on foot from here.
เรา ไม่สามารถขับไปต่อได้แล้ว
Ah, boy.
เราต้องจอดที่ นี่
Bet them psychos came here, too.
Yeah, maybe.
เฮ้ย ใช่ บางทีในเมือง
Town circled their wagons, you see.
นี้ อาจจะมีพวก
Looks like a DMZ.
If there's any gas, it'll be at Lucky's.
DMZ มีพวกก๊าซอ่ะ ถ้าโชคดีก็จะมีก๊าซนะ ก็คือก๊าซตรงนี้ก็หมายถึงเชื้อเพลิงนั่นแหละนะผมที่ไว้เติมรถก็คือเมื่อกี้ เนี่ยเราขับรถคันนี้มาใช่ไหมน้ำมันหมด น้ำมันหมด สิ่งที่เราต้องหานั่นก็คือน้ำมันก๊าซนั่นเองเนี่ย แล้วกูจะไปหาจากตรงไหนเนี่ย ฮัลโหล ตายยังพี่ชาย น่าจะตายหาแล้วนะ แล้วของมีอะไรบ้างวะนี่ ในตัว มีแค่นี้ใช่ไหม ชิมิ ชิมิ อีอีคุคริ เราต้องไปไหนต่อนี่ ประตูนี้เปิดได้ไหมโห ใครเป็นประจำเดือนเนี่ย มาไม่ปกติเนี่ยเลือดสาดเต็มเลย เยี่ยม ให้กูเข้ามาข้างใน
Huh. Power's out.
เปิดไฟ อ๋อ นี่ตัว F เย่ คือตอนนี้อยากจะบอกว่าของกินเต็มไปหมดนะผมมามงมาม่าครับ เก็บไว้แดกได้ไหมเนี่ย กระป๋องถูกเปิดแล้วอ่ะ ใครแย่งกูแดก โอเค นั่นเจอน้ำแล้วฮะ1 ขวด เจอน้ำแล้วครับ1 ขวด โอเค เปิดได้ไหมล็อก ก็คงต้องเป็นประตูนี้สินะเยี่ยมตามนี้เลย เฮ้ย ตัด ซอมบี้ไฟก่อนมันลุกเราก็ต้องสไตล ก็ได้ execute โทษโทษโทษกูพูดผิดก็ได้ execute ฮะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ในนี้มีอะไรไหม อย่ามาตลกกับพี่น้องขอร้องอย่าตลก โอ้โห เนื้อหมู เนื้อหมูกินทุกวัน เนื้อปลาอร่อยติดมัน ฮ่าฮ่า โอ้ คือมันเป็นเนื้อวัวปะ เขาไว้ตากแห้งอะไรอย่างงี้นะ มาดูก่อนนะว่ามีอะไรให้เก็บบ้างในนี้ เก็บไม่ได้ คือที่กูเข้ามาเมื่อกี้ปะวะ เสียงใคร เงียบๆเมื่อกี้ เปิดประตูได้ด้วยตายยัง ไอเสือกอุ้ยไอสัตว์ไม่ตายไอสัตว์ไม่ตายนอนไป กลัวอะไร เอ้า ไอสัตว์เฮ้ยตายไปซะ อุ้ยเกือบมันตายไปแล้วอะเล่นเกมแป๊บ โอ้ความสภาพนี้จะเล่นเกมได้ไหมเนี่ย โอ้ยไปไหนนี่ ไปไหนเอ่ยไปไหนให้กูไปไหนเปิดประตูได้ไหม เฮ้ยวนมาที่เดิมเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรควรอะไรอะเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บเรียบร้อย ไม่ไปไหนนี่ เดินไปก่อนนะเดินไปเรื่อยออกข้างหลังปิดประตูครับเป็นคนมีมารยาทแน่เห็นไหม
Hey,
เฮ้ย
come on up here and talk a minute.
ขึ้นมาข้างบนสิ
Use the ladder near the dumpster.
ใครเรียกกู วะ
Hey man, up here.
เฮ้ยนายขึ้นมานี่สิขึ้นก็ได้ แล้วใครเรียกกู อ้าวตำรวจ นี่
Nice setup.
เป็นตอนนี้ตำรวจ เป็นมาตาปะเนี่ยฆ่ากัน ไม่ตาย
Jimmy Blake, last standing officer of the Sedalia SO.
จิมมี่ เบกเห รอ
Good for you. There's psychos all over this place, too.
The biters? Yeah, they're everywhere, man. Where have you been?
Up in the hills, hunting. Didn't know nothing about them till they tore up our camp. Still don't.
Uh-huh. Let me bring you up to speed.
พาเขามาด้วย ไวๆอ่ะ
More of them come every day. We help each other survive, or we don't.
ทุกๆ วันเนี่ย พวกเราต้องช่วยเหลือ
That's it. Normal rules suspended for the foreseeable future.
คนอื่นเพื่อได้เอาตัวรอดเห รอ
That applies to good guys and to,
เป็นผู้ชายที่นิสัยดีนะ
hunters. 10-4?
Yeah, I get it. Well, who's we?
<laughs> ทำตากวน ตีนตำรวจแล้วตบเลย
The kid holed up in the gas station and the deputy in the cell block.
มีพวกคนใจดี
He's interesting. I want to do one last radio check before bugging out, though.
Well, then do it.
The batteries went dead 2 days back. Can't find fresh ones. If you can, I'm happy to supply a little bird's eye coverage. I'm a hell of a shot.
Batteries? Okay. I'll keep an eye out. I need gas, though.
I think it's long gone, but the kid would know better than me.
คือ Find the battle for Bex Material คืออะไรอ่ะ ไม่รู้สินะ คือต้องตามเข็มทิศไปก่อนฮะ <laughs> เข็มทิศไปทางเนี้ย โดดลงไปได้ไหม สงสัยกูต้องไปข้างล่าง นี่ไฟไม่มีประโยชน์นะ จุดประสงค์เรานั้นเราน่าจะลงไปข้างล่างนะ ปึ๊บ มองได้ แล้วให้กูไปทางไหนเนี่ย ดนตรีมึงก็หลอนเหลือเกินนะ ตายยัง เฮ้ย กระสุนปืน
Hey there.
แต่กูไม่มีปืนอะ อยากได้ปืน <gasps> ไม่มีปืน เซ็งเป็ด อีอีกำ เอากล่องกระเด็น คือไม่มีปืนนี่มันก็ลำบากนะท่านผู้ชมฮะ คือเราไม่รู้จะไปต่อกรกับมันยังไงปัญหา เราต้องออกทางนี้แน่นอน มันบอกให้เราไปทางนู้นฮะ โอเค โอเค ค่อยๆ ดนตรีมันก็จะเล้าโลมไปไหนเนี่ย เฮ้ย เสียงดังไปปะขอดู option สักครู่นะฮะ น่าจะพอดีเนาะขนาดเนี้ย ไม่น่าดังมาก โอเค ทางออกต้องเลี้ยวขวา เพราะว่าข้างหน้ามันจะมีประตูอยู่ใช่ไหม ชิมิชิมิ ชิมิอีอีครุคี ไอสัตว์สะดุ้งเลย เฮ้ย เฮ้ย ใครอะเฮ้ยไอเชี่ยมาจากไหน มาจากไหน ไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เข้ากระเดือกเลยมึง เฮีย แม่งยังโหดอะเจ็ดเค โหเฮียแม่ง คือแบบมึงไม่ให้โอกาสกูเลยอะ โอ้โหซอมบี้อย่างเยอะนะท่านผู้ชม อยู่ไม่ได้ละ
Hey.
เฮ้ย ใครเรียกกูวะ เฮ้ย
Over here, man.
นี่ ทางนี้ ใครอะคุยกับมันหน่อยอะ
Inside the station.
Something you want?
หน้าตามึงไม่น่าช่วยเหลือเนี่ย
Huh? I ain't standing out here playing
มีบางอย่าง ที่นาย
You
bait all day.
ต้องการนะ
got a car?
ใช่ใช่
You need gas, right?
ฉันต้องการ พวกการ์ดอะ
I can get you gas. I'm Warren.
Daryl,
มันต้องการเหรอ
it's a truck. What happened here?
The Eaters happened.
อยู่ในติดอยู่ในโพรงนี้มานาน แล้ว
Me and my dad holed up here with Uncle Lester. The town held them off okay, until we lost all the cops.
ไม่ว่าจะเกิดขึ้น กับลุงเหรอ
All but Blake.
Uncle Lester? Lucky Les?
โอ้ ลุงเธอ นี่โชคดีนะ
Yeah, the same.
ใช่
He and Dad went out to see who was left.
ที่เขา ออกไปข้างนอก
I don't think they're coming back, but Uncle Lester has the key to the generator cage.
เห็นใคร
And that's how we get the gas pumps running again.
มันพูดเหมือนถึงลุงมันเหรอ ลุงมันออกไปหาการ์ด
Right. You get the keys and crank the Jenny. I use my codes to turn on the pumps, and we get out of here.
ใช่ใช่มี กุญแจ นะ
Win-win.
ฉันต้องใช้ มัน
You're coming with me now?
<laughs> I'm not staying here, buddy.
เฮ้ย ฉันอยู่ที่นี่แหละโอ้โห
We got a deal?
ไอสัตว์นี่ตุ๊ดนะมันเหมือนมันให้เราไปช่วย ลุงคนหนึ่งของมันหรือเปล่าที่ว่ามันบอกว่าลุงมันออกไปข้างนอกไปหาการ์ดนะผมมันมีรถแล้วตอนนี้มันก็หายไปแล้ว ประมาณนั้น นะฮะ เฮ้ย ข้างหลัง เฮ้ย เอ็กซ์คิวก่อนเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย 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 วงคุยเลย เอาเหี้ย ไม่ตาย ไม่ตายไง ไม่ตายไง ไม่ตายไงฆ่าเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะเพราะกูเป็น Feeling Rock เอาไอสัตว์ไม่ execute วะไม่ execute ไม่ execute ไม่ execute โอ้ยสัตว์โดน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 สะบัดเข้าลูกตาไป
Think about that.
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไอ้สัตว์มีเต็มไปด้วยเลือดนะตอนนี้ เข้าหลังนะ execute มานะ execute ทิ่มเต็มกระบาลนะ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง จากการมันต้องให้มันหลังหันหลังเท่านั้นนะฮะเราถึงจะ execute มาได้ yeah ฮ่าฮ่า ไอ้สัตว์ต้องเล่นทีตัวไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเอากูจัดการมันที่หัวเท่านั้น ต้องเล่นที่หัวฮะ อย่าไปเล่นตูดมันเดี๋ยวมันไม่เยอะเอาไอ้สัตว์ไม่ execute วะเฮ้ยสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัวสิ ทีละตัวทีละตัวเฮ้ยเยอะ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  เยอะเฮ้ยเยอะเยอะเฮ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะไอ้สัตว์ตายตายตาย ตายตายไหมยังไม่ตายไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนเนี้ยขอแดกน้ำก่อน เออเหี้ยแม่ง คือแบบ นะ คือต้องแดกน้ำอ่ะไม่งั้นตายแน่นอนอ่ะ
Oh man, I needed that.
โอ้แมน และนี้มันทำอะไรได้วะ มันทำอะไรได้อันนี้ กินได้ไหม โอ้ยมันไว้ปลาล่อซอมบี้นี่ว่ะ ใช่ปะ เดี๋ยวลองปลาหัวซอมบี้เนี่ย ปลาไปไหนเนี่ย มันไว้ปลาล่อฮะ แม่ซอมบี้จะเดินไปแล้วก็ execute หันมาเรียบร้อยไอสัตว์ วิ่งออกข้างหลังวิ่งออกข้างหลัง อุ้ยอุ้ยสัตว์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 อุ้ยอุ้ยได้ไงเนี่ยต้องเอาให้ตรงหน้ามัน
In your face.
คือตอนนี้น้ำหมดแล้วอะ ปัญหาคือน้ำแล้วหมดแล้วฮะ โหเชี่ยอีก2ตัวเจ็ดเค แหมแล้วดักทางเข้าเลยนะมาอ้อมหลังอ้อมหลัง อุ้ยสัตว์ ดอกนี่เนี่ยเจาะทีเดียวจบ ฮ่าเหลืออีกหนึ่งตัวฮะ มึงจะเก่งเก่ง เก่งไปไหน เอาใช่ไหมไอ้หน้าผีมึงโหเลือดเต็มหน้าจอเลยท่านผู้ชม เลือดกระจายดีๆจริงๆเลยนะเกมนี้ เอาโหเช็ดเคอีก2ตัว ต้องจัดการใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยสัตว์ตายตายตายแล้วอ้าว กำตายเลย แงะ <laughs> ตายเอาใหม่เลย กำโทษคือเลือดมันจะหมดแล้วด้วยไงแล้วน้ำเราก็ไม่มีไม่เป็นไรฮะเราแก้มือได้ โอเคโอเคตั้งใจทำดีๆฮะทำดีทำได้ทำไมเราไม่ทำ เดี๋ยวโอ้มีท่อนไม้เต็มเลยฮะ เซนซิทีฟ รอมันสักครู่แล้วกันนะฮะ มึงจะให้กูไตเติ้ลอะไรนักหนาเนี่ย โอเค มาละ เอ้าโหมาเริ่มนี่เลยเหรอ โอ้โห ท่านผู้ชมอะเรามาเริ่มถึงไกลมากเลยนะ อะไรวะ เริ่มไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ที่มัน เราเล่นข้างหลังฮะเราต้องเปิดประตูหลังเท่านั้นนะ เราจะไม่เล่นข้างหน้านะฮะทิ่มไปทีละตัว ค่อยๆฮะค่อยๆค่อยๆอ้อมข้างหลังฮะแล้วก็เสร็จที่หัว เกมนี้ต้องกัดจากการที่หัวเท่านั้นนะซอมบี้ตามหลักแล้วไม่เอาไม่สู้มาแล้วกัน สู้เฉพาะตัวที่จำเป็นนะ นี่ตัวนี้จำเป็นเราต้องควบมัน มีใครเห็นไหมไม่มี สัตว์อย่าเห็นนะเว้ย กูพยายามหนีแล้วนะ เฮ้ยเหี้ยนั่นเห็นนะเหี้ยนั่นเห็นนะ ไม่เห็นแล้ววะกูหนีแล้วนะ คือมึงต้องไม่เห็นกูนะเว้ยตามหลักอะ เพราะกูจะได้ execute เอ้ยสัตว์ไม่ execute อะ ทำเหี้ยอะไรของมึงทำเหี้ยอะไรของมึงไอสัตว์เอ้ย มันไม่ execute อะ ตอนหลังมันต้อง execute เนี่ย execute เงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไหม โอ้ยซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง เฮ้ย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 ตบสองจังหวะ อู้สองจังหวะสองจังหวะ สองจังหวะเฮ้ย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 อย่าอีกแล้ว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  อีกแล้วเอาไหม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  ทิมเข้าประสาทไป คือนู่นนู่นนู่นรถอยู่นู่นนะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าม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 า เย้ยสองตัว สองตัวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเยอะไปเยอะไป เยอะไป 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 ข้างหลังมีไหม เกือบไปแล้วนะผู้ชมอะ ดันดันดัน <coughs> ให้กูดันทำไมเนี่ยกูก็ไม่รู้หรอก โอเคดันได้แล้วฮะ ใครเนี่ย
Hope you still got that Jenny key on you, Les.
อ๋อ เก็บโอเค เรามียาที่นี่ใครเนี่ยเอาไอสัตว์ยังไม่ตายเหรอตายเลยเป็นไง
That's it. Big thanks.
ขอบคุณมาก ไปไหนอะ เฮียซอมบี้มาเต็มเลยอะเฮ้ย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 อู้อู้อู้มาเยอะเฮ้ยทำไมมาเยอะจังวะ เดี๋ยว เอาเก็บที่ฝั่งนี้เอาเก็บที่ฝั่งนี้เหรอพอดีเลย ถอยไปสัตว์ถอยไปถอยไปไม่อยากฆ่ายังไม่อยากฆ่า คือกูอยากวิ่งไงตอนเนี้ย กูอยากวิ่งแล้วไง เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน น้ำ โอเคนะ ดรอป
You need that.
แดกแดกก็ไปสิ มีเนี่ยเปลี่ยนใช้เลยด่วนด่วนด่วนวิ่งฮะวิ่งอย่างเดียวช่วงนี้โกอย่างเดียวโอ้ยสัตว์ มากันเยอะเลย วิ่ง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 เอวิ่งเอเอวิ่งเอ เอวิ่งลูก ชิบหายแล้วฮะ คือ forget you behind ให้หากราฟไปใส่ในรถเหรอ โอ้ยสัตว์มันเยอะ เดี๋ยวคืออะไรอะ
Huh.
ใช้อะไรอะ
No, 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 don't use that key yet.
Power's out. Huh.
Come here first.
Power's out.
โอ้เดี๋ยวไอ้เชี่ยจัดการเหี้ยนี่ก่อนฮะ รักกูจังนะ ฮึไม่ต้องมาหากูหรอกรักกูอย่าคิดถึงกู ใครอะคุยเหรอ โอ้ย
Hey, you got it?
เฮ้ยนายทำได้นะ
<laughs> Right, good deal. Open the Jenny cage.
ความคิดที่ดี มากเปิดประตูให้กูหน่อยสิกู อยากจะออกจาก ไอ้กรงนี่เต็ม
Are my dad and Uncle Lester behind you?
ทีละ
Just get the pumps on, okay, man?
มันก็กูตายแน่เลย
Oh.
โอ้โอเค
Okay.
ฉันพร้อมละเปิดกรงให้หน่อย
It's all ready. Open the cage and hit the primer.
บีเมอร์คืออะไรวะ หนังสือเหรอโอเคเราก็ต้องไปเปิดประตูให้มันเหรอแล้วอันนี้คือทำอะไรอ่ะ
Okay, where's your car?
Huh. Power's out.
power out ต้องเปิดประตูให้มันต้องเปิดจากฝั่งไหนโอ้โหซอมบี้แม่งก็เยอะ ลูกกรงเข้าได้ปะวะ อ้าวเขาได้ อ๋อนี่เองอุ้ยอุ้ยเสียงดังเลยเฮ้ยวิ่งที่กูวิ่งไปไหนอะ เรื่องคืนนี้มันได้ทำอะไรอะอ๋ออ๋อ อ๋อเฮ้ยไม่เติมน้ำมันปะวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ80 90 101 เรียบร้อยเฮ้ยพร้อมแล้วเว้ย
Go!
เฮ้ยออกมาดิ สัตว์แล้วไงต่อ ไปไหนอ่ะวิ่งไปนู่นเหรอ ไม่เราวิ่งไปฝั่งนู้นนะ เฮ้ยสัตว์ถอยไปถอยไปอุ้ยไม่โดนด้วย เฮ้ยรถบรรทุกรถบรรทุกเดี๋ยวอุ้ยเสียวข้างหลังว่ะเหี้ย ปีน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 โอ้โห ไอชิบหาย กูนึกว่ามึงมาชุมนุมชาวนากกปสกัน มึงจะมาทำไมกันนักหนาเนี่ยกูถามจริง โอ้โหโอ้โหนู่นนะจุดที่ทรายเราอยู่นู่นโอ้โหนั่นโบกมือเรียกเลยเรียกเราอยู่เลยมึงมาดูกูก่อนไหมก่อนที่มึงจะเรียกกูเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ แม่งมากันเป็นดงเลยวะ เอาไงดีฮะ ต้องกระโดดปะ นั่นไหนสัตว์ดักหน้ากูด้วยอันน่ะมากันเต็มแหมกูเหมือนดารายืนแสดงคอนเสิร์ตยังไงไม่รู้อะ ถอยไปไอ้สัตว์วิ่งวิ่งเอวิ่งแล้วกลับมาที่นี่แล้ว
What you think I'm doing, Jess?
มาเลยมาเลยจ้าจ้าโอ้โห เหมือนในหนังเป๊ะเลยนะฮะทางนี้ไปละกูรอดแล้วเฮ้ยไอ้สัตว์ สัตว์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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊บกับอุ้ยอุ้ยรอดอุ้ย
I start the damn truck.
อุ้ยรอดหวุดหวิดนะท่านผู้ชม อุ้ยขนลุกไอสัตว์เล่นเกมนี้ขนลุกว่ะไปขี้แป๊บนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมนะผมฝากกด subscribe และแชร์กันด้วยนะผมอย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้ต่อๆกันไปด้วยให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะผมอ่ะเดี๋ยว part หน้าจะเป็นไงถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมา cast ให้ต่อแล้วกันนะจะพยายาม cast ให้ต่อเนื่องนะครับผมบอกเกมนี้จะ cast ให้ต่อเนื่องก็จะพยายามนะฮะถ้าไม่ติดปัญหาพวกสอบอะไรอะไรซะก่อนนะผมโอเคเจอกันใหม่ part หน้านี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบานแจ้ อย่าลืมนะครับผมฝากกด subscribe และแชร์ด้วยจุ๊บๆรักทุกคนแก้ว
Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa.